บทที่ 4 ครูสลิด ในความรู้สึกของพระบัวเหียว เวลา30 นาทีช่างดูยาวนานเสียนักหนา ท่านจับพองยุบได้ในช่วงแรกๆ กระนั้นก็ยังลงหนอไม่ค่อยจะทัน เพราะมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมาก นั่งไปสักครู่หนึ่งก็รู้สึกอึดอัดขัดข้อง ลมในท้องเริ่มปั่นป่วนอีกครั้ง ท่านพยายามกลั้นเอาไว้ หากปล่อยปูดปาดออกมาเกรงว่าจะต้องอับอายขายหน้า เมื่ออั้นไว้หนักเข้าก็กลายเป็นความกังวลจนจับพองยุบไม่ได้ อย่าไปกังวล แล้วก็ไม่ต้องกลั้น เขาอยากออกก็ปล่อยให้เขาออกมา อย่าไปฝืนเขา มันเป็นการปรากฏของสภาวะธรรม ให้กำหนดได้ยินหนอ หรือได้กลิ่นหนอไปตามความเป็นจริง ท่านพระครูซึ่งนั่งควบคุมอยู่ห่างๆพูดขึ้น พระใหม่จึงหมดกังวลเรื่องลม ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ หันมาจับพองยุบต่อ หากก็จับได้ไม่นาน เพราะอาการปวดเมื่อยเริ่มปรากฏ ท่านรู้สึกปวดขาเป็นกำลัง คิดอยากจะถามพระอุปัชฌาย์ว่าจะเปลี่ยนท่านั่งได้หรือไม่ ฝ่ายนั้นก็พูดขึ้นทันทีว่าอย่าเปลี่ยน นี่แหละเขาเรียกว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ต้องให้เห็นของจริงจึงจะเข้าใจ เอาสติไปเพ่งตรงที่ปวด แล้วกำหนดว่าปวดหนอ ปวดหนอ จากนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจ ให้กลับมากำหนดพอง ยุบอีก เมื่อมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เช่นนี้ ทั้งยังสามารถอ่านใจผู้อื่นได้ด้วย พระบัวเหียวจึงหายกังวล ท่านพระครูอยากให้การนั่งของพระใหม่เป็นไปตามธรรมชาติ ครั้นเห็นว่าได้แนะนำพอสมควรแล้ว จึงลุกจากที่นั้นไปอย่างเงียบๆ ปล่อยผู้เป็นศิษย์ให้นั่งอยู่ตามลำพัง พระบัวเหียวไม่รู้ว่าพระอุปัชฌาย์ลุกออกไป ท่านพยายามจับพองยุบอย่างเคร่งครัด ต่อเมื่ออาการปวดขาทวีความรุนแรงขึ้น พระใหม่ก็หมดความอดทน ค่อยๆเปลี่ยนท่านั่ง จากขาขวาทับขาซ้าย มาเป็นขาซ้ายทับขาขวา รู้สึกใครยังชั่วขึ้น ทั้งพระอุปัชฌาย์ก็ไม่ได้ว่าอะไร จึงกระหยิ่มยิ้มย่องว่าตนปฏิบัติถูกต้องดีแล้ว อหังการ ก็เกิดขึ้น ท่านเริ่มคิดฟุ้งซ่าน จิตซึ่งโดยธรรมชาติไม่อยู่นิ่งอยู่แล้วก็ซัดส่ายหนักขึ้น คิดเรื่องโน้นไปเรื่องนี้ เตลิดเปิดเปิงไปยกใหญ่ ชั่วเวลาไม่กี่นาทีที่ท่านพระครูลุกออกไป พระบัวเหียวก็คิดอะไรต่อมีอะไรไปร้อยแปด เมื่อจิตฟุ้งซ่านสติก็จับพองยุบไม่ได้ สมาธิก็ไม่เกิด อีก10 นาทีจะครบกำหนดเวลาท่านพระครูก็กลับเข้ามา ท่านตรวจสอบคนที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ก็รู้ว่า ท่านตรวจสอบคนที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ก็รู้วาระจิตของเขา จึงพูดขึ้นว่า สนุกใหญ่เลยนะบัวเหียวนะ ทำไมถึงไม่กำหนด ฟุ้งซ่านหนอล่ะ พระใหม่จึงตั้งสติกำหนดฟุ้งซ่านหนอฟุ้งซ่านหนอ แล้วกลับมากำหนด พองยุบ ประเดี๋ยวหนึ่ง อาการปวดขาก็ประดังขึ้นมาอีก ปวดราวกับว่ามันจะแตกออกเป็นเสียงๆคิดถ้าจะเปลี่ยนท่านั่ง ท่านพระครูก็กำชับขึ้นมาว่า อย่าเปลี่ยน ให้กำหนดอดทนหนอ ภาคเพียรหนอ แล้วกลับไปที่พองยุบอีก มันไม่ไหวแล้วครับหลวงพ่อ พระบัวเหียวคร่ำครวญอยู่ในใจ คราวนี้รู้แล้วว่าพระอุปัชฌาย์ต้องรู้อะไรอะไรในใจของท่าน พระอุปัชฌาย์รู้หมด ต้องไหวสิตั้งใจไว้เลยว่าตายเป็นตาย ผมยังไม่อยากตายนี่ครับ พระใหม่แอบเถียงในใจ ยังไม่อยากตาย ถ้าถึงที่มันก็ต้องตาย แต่ถ้าตายในขณะปฏิบัติ ก็จะไปเกิดในสุคติภูมิ ไม่ต้องไปอบายภูมิ เลือกเอาว่าจะเอาอย่างไหน งั้นก็เอาอย่างหลังครับ ตอบในใจเช่นเคย ดีแล้วต้องกล้าหาญอย่างนี้ ถึงจะเรียกว่าสักยะบุตรพุทธโอรส นี่แหละ เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการตั้งสติกำหนดพิจารณาเวทนา เวทนาที่แปลว่าสงสารใช่ไหมครับ คนถามถามในใจ แต่คนตอบตอบออกมาดังๆเพราะ คลื่นในเครื่องรับ กับเครื่องส่งไม่ตรงกัน คนตอบสามารถเข้าใจความในใจของคนถาม แต่คนถามไม่สามารถอ่านใจของคนตอบได้ ไม่ใช่ เวทนาแปลว่าความรู้สึก มีสามอย่าง คือสุขเวทนาทุกขเวทนาและอทุกขมสุขเวทนา หมายถึงความรู้สึกสุขทุกข์ และไม่สุขไม่ทุกข์ หรือที่เรียกเฉยๆว่ารู้สึกอย่างไร ก็กำหนดไปอย่างนั้น เช่นขณะที่เธอปวด เป็นทุกข์ ก็กำหนดทุกข์หนอ แต่ถ้าปวดไม่มาก ไม่รู้สึกว่ามันทุกข์ก็กำหนดปวดหนอ ถ้าสุขก็กำหนดสุขหนอ ถ้ารู้สึกเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ก็กำหนดเฉยหนอ คือต้องตามรู้ความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา แล้วก็กำหนดรู้เท่านั้น ห้ามไปจับไปยึด ภิกษุหนุ่มตั้งสติข่มทุกขเวทนาไว้อย่างยากเย็น พยายามทำตามที่พระอุปัชฌาย์สอน หากอาการปวดก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ราวกับชีวิตจะแตกดับลงเสียเดี๋ยวนั้น ท่านจึงฮึดสู้ด้วยการกำหนดว่า ตายเป็นตาย แล้วก็นั่งต่อไปอย่างไม่สะทกสะท้าน พยายามให้สติจับอยู่ที่อาการพองยุบของท้อง เอาละ ได้เวลาแล้วกำหนดอยากพักหนอ3 ครั้ง แล้วค่อยๆลืมตา เห็นอะไรก็กำหนด เห็นหนอ ช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานนั้น เสียงของท่านพระครู จึงประดุจเสียงสวรรค์ที่ล่องลอยมาจากนภาอากาศ การต่อสู้กับทุกขเวทนาสิ้นสุดลง พระบัวเหียวกำหนดตามที่ท่านสอน เมื่อลืมตาขึ้นสิ่งแรกที่เห็นก็คือ ใบหน้าที่เปี่ยมด้วยเมตตาของผู้เป็นอาจารย์ รู้สึกร้อนวูบขึ้นทั่วร่าง แล้วเปลี่ยนเป็นเย็นซาบซ่านไปทั่วทุกขุมขน น้ำตาไหลพรากพรากด้วยความปีติ ท่านก้มลงกราบพระอุปัชฌาย์ด้วยความรู้สึกสำนึกในพระคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ศีลสมาธิปัญญา ได้ซักฟอกและขัดเกลาจิตใจที่เคยหยาบกระด้างของท่านให้ละเอียดประณีตขึ้น กตัญญูกตเวทิตาธรรมจึงเกิดเองโดยไม่ต้องมีผู้ใดมาบอกกล่าว เอาละ ทีนี้มาสอบอารมณ์กัน ประเดี๋ยวจะได้กลับไปพักผ่อน คืนนี้จะได้สอนการเดินระยะที่สองให้ ครับ ผมอยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าทำไมจิตของเราจึงอยู่นิ่งไม่ได้ ช่วงเวลาที่ผมนั่ง ผมคิดอะไรต่อมีอะไรไป108มันไม่สงบเลยครับ ที่แปลกก็คือเวลาที่ไม่ได้นั่งสมาธิกลับไม่คิดอะไร นั่นแหละธรรมชาติของจิตละ พระพุทธองค์จึงได้ตรัสเปรียบเทียบจิตว่า ไม่อยู่นิ่งเหมือนลิง ปกติลิงจะไม่อยู่เป็นสุขต้องลุกกลิก วางนี่จับโน่น ทำท่านั้นท่านี้อยู่ตลอดเวลา นอกจากจะหลับเสียเท่านั้น แม้แต่หลับก็ยังหาหลับนานไม่ เพราะฉะนั้นจึงต้องตามฝึกจิตกันยังไงล่ะ ทำไมจิตมันฟุ้งซ่านเฉพาะเวลานั่งสมาธิล่ะครับ ในเวลาปกติทำไมมันจึงไม่ฟุ้งซ่าน ภิกษุหนุ่มถามอีก จิตมันฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลานั่นแหละไม่ว่าจะตอนนั่งหรือไม่นั่ง เพราะจิตมันมีหน้าที่รู้อารมณ์ แต่ตอนนั่งเรารู้สึกว่ามันฟุ้งซ่าน เพราะเธอเอาสติไปกำกับมัน บังคับมันให้จดจ่ออยู่กับอารมณ์เดียว มันเลยต่อต้าน แต่ในเวลาปกติเราไม่ได้เอาสติไปกำกับมัน เราจึงไม่รู้สึกว่ามันฟุ้งซ่าน พูดง่ายๆก็คือจิตฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่ค่อยจะรู้ เมื่อใดที่เอาสติไปกำกับมันเราจึงจะรู้ชัดเข้าใจหรือยังล่ะ เข้าใจแล้วครับ ผมต้องขอขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาอธิบายอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน ท่านพระครูนึกชมพระมหาบุญที่สามารถสอบอารมณ์บ่มนิสัยจนกระทั่งพระบัวเหียวเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ ทั้งกิริยามารยาทตลอดจนการพูดจาดีขึ้นผิดกับเมื่อตอนมาใหม่ๆราวกับเป็นคนละคน หลวงพ่อครับ แล้วเรื่องเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานที่หลวงพ่อสอนตอนผมนั่งสมาธิ มีบางตอนที่ผมยังไม่เข้าใจครับ เช่นที่หลวงพ่อบอกไม่ให้ยึดสุขก็ไม่ให้ยึดทุกข์ก็ไม่ให้ยึดหมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าเวทนามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เช่นเดียวกับสรรพสิ่งทั้งหลายนั่น คือมันไม่เที่ยงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และปราศจากตัวตนที่แท้ พูดให้เข้าใจง่ายเข้าก็คือมันมีลักษณะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป จึงไม่มีอะไรให้ยึด ฉะนั้นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือการใช้สติตามดูเวทนา และกำหนดรู้เวทนาในขณะนั้นๆว่ามันสุขทุกข์หรือว่าเฉยๆ แล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของมัน เหมือนกับเวลาเธอนั่งเมื่อปวดก็เป็นทุกขเวทนา ให้กำหนดปวดหนอ แล้ววางมันเสีย ไม่ไปจับไปยึดประเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง การกำหนดปวดหนอ ก็เพื่อให้หายปวดใช่ไหมครับ ไม่ใช่ บางคนไปเข้าใจผิดคิดว่ากำหนดเช่นนั้นจะทำให้หายปวด ซึ่งความจริงแล้วจะกำหนดหรือไม่กำหนดมัน มันก็ต้องหายปวดไปตามสภาพของมันอยู่แล้ว เพราะเวทนามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามเหตุปัจจัย เราไม่สามารถไปบังคับบัญชามันได้ จะทำได้ก็เพียงกำหนดรู้มันเท่านั้น ท่านพระครูอธิบาย พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นลูกศิษย์วัดยืนหลับๆล่อๆอยู่ตรงประตู จึงถามออกไปว่า มีอะไรหรือสมชาย เด็กหนุ่มจึงคลานเข้ามากราบ3 ครั้ง แล้วรายงานว่า มีคนจากนครสวรรค์ เข้ามาขอขึ้นกรรมฐานกับหลวงพ่อครับ บอกให้เขาเข้ามาได้เลย พระบัวเหียวตั้งท่าจะลา แต่ท่านพระครูห้ามไว้ สักครู่บุรุษวัยกลางคนก็ประคองพานดอกไม้ธูปเทียน เดินเข่าเข้ามาหาท่านพระครู พร้อมกับเพื่อนวัยเดียวกันอีก2 คน เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงสั่งให้พระบัวเหียว นำคนทั้งสามกล่าวคำขอสมาทานกรรมฐาน แล้วให้สอนการเดินจงกรม และการนั่งสมาธิ พระใหม่รู้สึกขัดเขิน เพราะตัวท่านเองเพิ่งจะหัดมาได้2 วันเข้าวันนี้ หากท่านก็สอนอย่างตั้งอกตั้งใจที่สุด จนบุรุษทั้ง3 คนสามารถเดินจงกรมระยะที่1ได้ และรู้วิธีนั่งสมาธิ เอาละ เดี๋ยวไปทานข้าวไปทานปลา แล้วกลับมาปฏิบัติที่กุฏิของตน 2 ทุ่มค่อยมาสอบอารมณ์ ได้ที่พักหรือยัง ท่านถามคนที่ถือพาน เมื่อตอนเข้ามา เพราะเขามีลักษณะเป็นผู้นำกว่าอีก2 คน ยังครับ พวกผมเพิ่งมาถึงครับ ตอบอย่างนอบน้อม สมชายไปดูซิว่ามีกุฏิกรรมฐานหลังไหนว่างอยู่บ้าง ไม่มีเลยครับหลวงพ่อ ผมไปสำรวจมาแล้ว เด็กหนุ่มตอบ ถ้าอย่างนั้นไปพักบนศาลาก็แล้วกัน เดี๋ยวจะให้เขาจัดมุ้งจัดหมอนไปให้ บนศาลาไม่มีมุ้งลวด แล้วจึงถามอีกว่า จะอยู่ปฏิบัติกันกี่วันล่ะ3 วันครับ พอรู้วิธีก็จะกลับไปปฏิบัติต่อที่บ้าน ทำไมไม่อยู่สัก7 วันล่ะ3 วันมันน้อยไป อยู่ไม่ได้หรอกครับหลวงพ่อ พวกผมเป็นครูต้องกลับไปสอนเด็กนักเรียน ช่วงนี้หยุดเทอมจึงมาได้ หยุดแค่3 วันเองหรือ หยุดมา10 กว่าวันแล้วครับ แต่พวกผมเกิดนึกอยากมาเอาตอนใกล้จะเปิด เอาละ ถึงจะอยู่แค่3 วัน ถ้าตั้งใจปฏิบัติจริงก็จะได้ผลพอสมควร ไหนชื่ออะไรกันบ้าง เผื่อวันหลังเจอกันจะได้ทักทายกันถูกต้อง ผมชื่อสฤษดิ์ครับ เป็นครูใหญ่ ผมชื่อบุญมี อีกคนหนึ่งชื่ออรุณ เป็นครูน้อย มาเป็นเพื่อนครูใหญ่ครับ ครูบุญมีพูดเป็นครั้งแรก ส่วนครูอรุณยังไม่ยอมพูด อ๋อ มาเป็นเพื่อนเท่านั้นหรอกหรือ อาตมานึกว่าตั้งใจมาปฏิบัติ ที่แท้ก็มาเป็นเพื่อน แต่ก็เอาเถอะไหนๆก็ชื่อว่าได้มาแล้ว ตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่ก็แล้วกัน เดี๋ยวสมชายพาแขกไปทานอาหารด้วยนะ ประโยคหลังท่านพูดกับลูกศิษย์วัด แล้วหันมาบอกคนเป็นครูใหญ่ว่า ตามเด็กวัดไปนะ ทานข้าวทานปลาให้อิ่มหนำสำราญเสียก่อน แล้วค่อยปฏิบัติ มีปัญหาอะไรก็มาถามอาตมาได้ทุกเวลา คนทั้งสามกราบท่านแล้วลุกตามเด็กวัดออกไป คนเป็นครูใหญ่เดินนำหน้า นี่โบเฮียว เธอจำไว้นะ คนที่เดินนำหน้าจะต้องถูกรางวัลที่หนึ่ง เชื่อฉันไหมล่ะ หลวงพ่อทราบได้อย่างไรครับ ก็เห็นหนอบอก คอยดูกันแล้วกัน เขาจะต้องกลับมาวัดนี้อีกภายในอีก7 วัน นับแต่วันกลับไป และหลวงพ่อจะบอกเขาก่อนไหมครับว่า เขาจะถูกรางวัลที่หนึ่ง บอกไม่ได้สิ เดี๋ยวเขาก็ไม่ยอม เป็นอันปฏิบัติ หลวงพ่อครับ แล้วผมจะได้เห็นหนอ อย่างหลวงพ่อไหมครับ ถามอย่างสนใจ ก็แล้วแต่เหตุปัจจัย ถ้าเธอหมั่นประกอบความเพียรสม่ำเสมอ พอจะมีทาง ท่านตอบแบ่งรับแบ่งสู้ นอกจากหลวงพ่อแล้ว มีคนอื่นได้อีกไหมครับ มีหลายคนเหมือนกัน มันไม่ยากอะไรนี่ อย่างคุณนายลำไยแกก็ได้ ขนาดแกอ่านหนังสือไม่ออก เดินจงกรมนั่งสมาธิก็ไม่เป็น แต่แกมีความเพียรดี เรื่องมันยาว ถ้าอยากรู้ว่าหลังจะเล่าให้ฟัง อย่าลืมว่าจุดประสงค์สำคัญที่เธอมาที่นี่ ก็เพื่อจะมาแก้กรรม ส่วนอย่างอื่นถือว่าเป็นผลพลอยได้ เอาละไปได้แล้ว เดี๋ยวคนอื่นเขาจะมารอ 11 โมงกว่าแล้ว รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว บุรุษทั้งสามจึงตามเด็กวัดไปยังศาลา พวกเขามีกระเป๋าเดินทางใบเล็กมาคนละใบ เด็กหนุ่มนำเครื่องนอนมาแจกให้คนละชุด แล้วจึงลงมา ปล่อยให้เขาได้นั่งพักผ่อนตามลำพัง ครูสฤษดิ์เตรียมตัวเดินจงกรม ขณะที่ครูบุญมีและครูอรุณ จัดแจงปูเสื่อ พร้อมกับพูดออกตัวว่า ของีบเอาแรงสักพัก ครูใหญ่ปฏิบัติไปคนเดียวก่อนนะครับ คนเป็นครูใหญ่จึงพูดขึ้นด้วยเสียงปกติว่า คุณจะนอนกัน ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ เท่าที่อุตส่าห์มาเป็นเพื่อนผมก็ดีถมไปแล้ว แต่คุณจะไม่ลองดูสักหน่อยหรือ ว่าที่นี่มีดีอะไร คนถึงพากันหลั่งไหลมาจนกุฏิไม่พอให้พัก เวลานอนเรายังมีอีกมาก น่าจะตักตวงวิชาความรู้เอาไว้ ไหนๆก็เสียเวลามาแล้ว พูดจบก็เริ่มเดินจงกรมอย่างขมักเขม้น ครูน้อยสองคนมองตากันแล้วก็ต่างก็ได้ความคิด จึงพากันลุกขึ้นเดินจงกรมบ้าง ช่วงเวลานั้นหากใครมองขึ้นไปบนศาลา ก็จะเห็นคนสามคน กำลังเดินขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ อยู่อย่างเพลิดเพลิน ตั้งแต่เที่ยงไปจนถึง6 โมงเย็น โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ท่านพระครูใช้เห็นหนอตรวจสอบดูก็รู้ว่าพวกเขารื่นเริงในธรรม เสียจนไม่สามารถกำหนดนั่งได้ จึงเดินไปยังศาลาเพื่ออนุเคราะห์ คนทั้งสามเห็นเจ้าอาวาสเดินขึ้นมารู้สึกตัว รีบนั่งลงกราบพร้อม กัน ราวกับนัด ไงโยมเดินกันตั้ง6 ชั่วโมงไม่รู้สึกเหนื่อยบ้างหรือ6 ชั่วโมงจะเหรอครับ ผมไม่ทราบเหมือนกัน รู้แต่ว่ามันเพลินจนลืมกำหนดนั่ง นี่ถ้าหลวงพ่อไม่ขึ้นมา สงสัยพวกผมเดินจนถึงเช้า คนเป็นครูใหญ่พูด แน่นอนแบบนี้เขาเรียกว่ารื่นเริงในธรรม แล้วดีไหมครับ ครูอรุณเพิ่งจะพูดเป็นครั้งแรก ไม่ดีแน่ เพราะสมาธิกับวิริยะมีมากจนสติตามไม่ทัน การปฏิบัติธรรมที่จะได้ผลดีจะต้องให้ศรัทธา วิริยะสมาธิและปัญญาสมดุลกัน ไม่ให้อันหนึ่งอันใดล้ำหน้า อันอื่นโดยมีสติเป็นตัวควบคุม เอาละ ทีนี้กำหนดนั่ง ให้นั่งคนละ1 ชั่วโมง เสร็จแล้วอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อย 2 ทุ่มก็ไปหาอาตมาที่กุฏิ คนทั้งสามก้มลงกราบท่าน3 ครั้ง แล้วจึงกำหนดนั่งสมาธิ ท่านพระครูนั่งอยู่อีกชั่วครู่หนึ่ง เห็นเขาปฏิบัติกันอย่างถูกต้องดีแล้ว จึงเดินกลับกุฏิของท่าน เมื่อพระบัวเหียวมาสอบอารมณ์ที่กุฏิของพระอุปัชฌาย์ ก็พบว่าครูทั้งสามคนนั่งคุยกับท่านพระครูอยู่ก่อนแล้ว พวกเขาทำความเคารพเมื่อท่านไปถึงแล้ว เจ้าอาวาสก็ถามคนเป็นครูใหญ่ขึ้นว่า มีอาการอย่างไรบ้าง กำหนดพองยุบชัดไหม ชัดครับ แต่รู้สึกอึดอัด มีลมอัดอยู่ในท้องมากจนทำให้ปั่นป่วน ครูใหญ่รายงาน แล้วโยมทำยังไง ก็ปล่อยให้มันออกมาโดยวิธีธรรมชาติครับ กำหนดหรือเปล่า กำหนดครับ ผมก็กำหนดไปตามจริง ได้ยินหนอบ้าง ได้กลิ่นหนอบ้าง ครูใหญ่ตอบฉะฉาน และโยมล่ะ ท่านหันไปถามครูบุญมี เหมือนครูใหญ่ครับ ครูบุญมีตอบ ท่านจึงหันไปทางครูอรุณ ผมนั่งหลับน้ำลายไหลยืดเลยครับ ครูอรุณตอบ คนอื่นๆพากันหัวเราะรวมทั้งพระครูและพระบัวเหียว ที่เจ้าอาวาสสอบอารมณ์คนทั้งสามต่อหน้าพระบัวเหียว ก็เพื่อต้องการสอนพระใหม่ทางอ้อม ท่านมองหน้าผู้เป็นศิษย์เหมือนจะพูดว่า เห็นไหมบัวเหียว คนอื่นๆเขาไม่เห็นมีเรื่องมากอย่างเธอเลย ชรอยพระใหม่จะเดาความคิดของท่านออก จึงแอบเถียงในใจว่า โธ่หลวงพ่อครับ ก็พวกเขาเป็นครู ผมมันแค่ป.4 จะให้เก่งกาจเท่าเขาได้ยังไง พระอุปัชฌาย์นึกขำที่คนเป็นลูกศิษย์ชักจะอ่านความคิดของท่านออก จึงสัพยอกขึ้นว่า รู้สึกว่าเธอจะได้เห็นหนอแล้วนะบัวเหียว